ไม่เก่งภาษาแต่อยากไปเรียนแล้วก็ไปทำงานที่ต่างประเทศ ประเทศไหนกันบ้าง บอกเลยค่ะว่าประเทศนี้เลยค่ะ New Zealand New Zealand นะคะ น้องๆ สามารถไปเรียนภาษาค่ะ แล้วก็สามารถทำงานไปด้วยได้นะคะ ซึ่งทำงานได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงต่ออาทิตย์ค่ะ และถ้าเกิดในช่วงวันหยุดนะคะ หรือช่วงที่น้องเบรกนะคะ สามารถทำงานได้ถึง สี่สิบ ชั่วโมงต่อ week ค่ะ งานนะคะไม่ใช่งานแค่ร้านอาหารไทยนะคะ น้องๆ สามารถทำงานโรงแรมนะคะ hospitality ต่างๆ งาน business นะคะ หรือว่างานขายนะคะทำได้หมดเลยค่ะ อยู่ที่ level ภาษาเรานะคะ ซึ่งค่าแรงนะคะ ยี่สิบ กว่าเหรียญต่อชั่วโมงค่ะ ถือว่าไม่น้อยเลยนะคะ และแน่นอนเลยเราทำงานอย่างถูกกฎหมายค่ะ สอง นะคะ รู้อะไรไหมคะ ว่าวีซ่า New Zealand นะคะ ไม่ยากค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะออสเตรเลียเองเราถูกลดระดับประเทศใช่ไหม เป็นเลเวลสามแต่ทาง New Zealand นะคะเขาไม่มีลดระดับประเทศนะคะ ดังนั้นตอนนี้นะคะ อนุมัติวีซ่านะ โอ้โห จะบอกเลยว่าไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ที่โดนปฏิเสธนะคะ อันนี้สถิติจากสถานทูต New Zealand มาเลยนะคะ ที่สำคัญที่สุด ค่าครองชีพไม่แพงค่ะ เชื่อไหมคะ ค่าที่พักน้องๆอยู่แบบแชร์นะคะ แค่เพียงร้อยกว่าเหรียญร้อยนิดๆนะคะ ต่อ week เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ แล้วเนี่ยต่อเดือนเนี่ยน้องๆ จ่ายแค่หมื่นกว่าบาทนะคะหมื่นต้นๆ แค่นั้นเองไม่ถึงหมื่นห้านะคะ ถ้าน้องๆ อยู่แบบแชร์ แล้วก็อาหารการกินนะคะ โอ้โห อุดมสมบูรณ์มากนะคะ มีร้านอาหารไทยอาหารเอเชียนะคะ ซึ่งน้องๆ เนี่ยตกแล้วต่อ week อ่ะจ่ายไม่ถึง แปดสิบ เหรียญเลยค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าใครที่อยากไปเรียนภาษาแล้วก็ไปทำงานด้วยนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดกับ New Zealand ค่ะ ไม่เหงาอย่างที่คิดนะ เพราะประเทศเขามีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากเมืองไทย แถมค่าครองชีพไม่แพงแล้วก็วีซ่าไม่ยากค่ะ ติดต่อทาง WeStudyinter เข้ามาได้เลยค่ะ